เด็ดหัวปกกุยพม่าเถื่อน พกซาปาต้าเล่มเบ้อเร่อเที่ยวงานวัดทำร้ายคนไทย งานนี้ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดต้องออกโรงหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความจากผู้เสียหายได้สอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมเร่งจับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี จึงได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบจากการตรวจสอบพบชายฉกรรจ์ 5 คนสัญชาติ myanmar และไม่มีเอกสารประจำตัวคนต่างด้าวมาแสดง เบื้องต้นจึงจับกุมในความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 5 ราย ให้การรับว่าได้ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริง หลังจากการแสดงจบจึงได้มาดักรอชกต่อยทำร้ายร่างกาย แล้วพากันหลบหนีไป ต่อมาได้มีนายชุนวินทูลสัญชาติ myanmar ได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและยอมรับว่าได้ร่วมก่อเหตุดังกล่าวด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาทั้ง 6 รายในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ และร่วมกันพกพาอาวุธไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุอันสมควร พร้อมกับได้ทำการตรวจยึดของกลาง รถยนต์มอเตอร์ไซค์ อาวุธมีดด้ามจับพันด้วยเทปกาวสีดำความยาว 48 เซนติเมตรจำนวน 1 เล่ม อาวุธมีดในปลอกมีดสีดำความยาว 53
เนี้ยมีแรงงานพม่าปิดซอยอยู่
ค่ะ
จะเลี้ยงฉลองวันเกิด
อ๋อ
หลังจากนั้นพอคนไทยเดินผ่านแล้วบอกเฮ้ยนี่มันเป็นซอยของพม่าคนไทยมาเดินผ่านได้ยังไง
เขาก็แค่เดินผ่านไหม
แล้วก็เลยลุมกระทืบแบบตามจากภาพจากกล้องวงจรปิดฮะแล้วก็มีอาวุธมีดมาแทงด้วย
อ้าว
มีดยาว
ฟันเลยเหรอ
ฟันนี่เนี่ยมีไอ้นี่มาเสียบไอ้นี่มาเสียบเนี่ยเห็นไหมมีดเนี่ยแหลมเนี่ยเสียบเนี่ย โหดเลย
แค่เดินผ่านอะนะ
เดินผ่านนะ
โอ้โหแผลเยินทั้งตัวเลยค่ะหน้าผาก1แผลท้ายทอย1แผลกลางหลัง1แผลสีข้างด้านซ้าย3แผลหัวเข่าถลอกนี่คือตอนล้มแล้วถูกกระทืบนี่แค่เดิน
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวไทยและชาวต่างประเทศเห็นข่าวนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับผม เห็น ข่าว ที่ ชาวพม่านะครับ คนต่างด้าวนะครับแรงงานต่างด้าวที่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็กลางนะครับแล้วก็ทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับผมเห็นแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม แค่เดินผ่านนะครับผมที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมอำเภอที่อำเภอมหาชัยนะครับผม ข้างโรงเรียนคลองครุนะครับผมข้างโรงเรียนคลองครุนะครับผม พม่าเหิมเกิมนะครับกระทืบแล้วก็แทงคนไทยสาหัสนะครับผมข่าวนี้เมื่อวันที่5 เดือน 1นะครับผม 2568 ก็คือ วันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ตั้งแก๊งตั้งก๊วนนะครับผมฉลองเห็นว่าฉลองวันเกิดนะครับผมแล้วก็พี่น้องคนไทยเราเนี่ยเดินผ่านนะครับผมเดินผ่านก็ถูก รุมกระทืบนะครับผมข้อหาไม่ถูก ตานะครับผมข้อหากวนตีนนะครับผม ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าแก๊งแก๊งหนึ่งเนี่ยเป็น500นะครับผม500คนนะครับผม เขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับผม มาอยู่ในเมืองไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยเขาทำสงครามกับไทยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องได้ทำสงครามแล้วครับมาครอบครองได้นะครับผมตามปกตินะครับผม ผมว่า ในความคิดของผมนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยใจดีเกินไปครับผมใจดีแล้วก็กฎหมายผู้บังคับใช้กฎหมายไม่เคร่งครัดนะครับผม เห็นไหมครับว่าที่บังคับใช้กฎหมายไม่เคร่งนะครับผมก็เลยทำให้เป็นแบบนี้นะครับผมเขาเนี่ยอยู่แบบสุขสบายเลยนะครับผม ต่างชาตินะครับต่างด้าวนะครับผมมาอยู่ในเมืองไทยนี่ วันนั้นเนี่ยผมสอบถามนะครับผมไปเจอแรงงานเขมรนะครับผมเขาทำงานก่อสร้างนะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับผมขับมอเตอร์ไซค์มาผมก็ถามว่ามอเตอร์ไซค์นี้ ยังไง ซื้อ มาเป็นของใครนะครับถามว่าเป็นของใคร ซื้อเองนะครับผมซื้อเองได้นะครับ ในประเทศไทยเราซื้อมอเตอร์ไซค์ได้นะครับผมไม่รู้ว่า รถปิกอัพรถสี่ล้อไม่รู้ว่าต่างด้าวเขาจะซื้อได้ไหมนะครับและใบขับขี่ก็สามารถที่ทำได้ครับแต่ว่าขั้นตอนมันก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีใบขับขี่หรือเปล่านะครับผม เขาบอกว่าผ่อนได้นะครับมันจะ ผ่อนเยอะกว่าคนไทยนิดหนึ่งนะครับถ้าคนไทยผ่อน ประมาณ 3,000 นะครับผม ต่างด้าวก็จะผ่อนประมาณ 3,700 3,900 ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมถามว่าทำงาน นี้ทำงาน รายวันหรือว่า ทำยังไงนะครับเขาบอกว่าเหมานะครับผม ลูกพี่ให้เหมานะครับก็คือลูกพี่นั่นก็คือคนไทยนี่แหละครับเหมานะครับให้เหมา งานก่อสร้างนะครับเขาบอกว่ารายวันไม่พอกินนะครับผม เห็นไหมครับว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขามา เป็น อะไรเป็นนายจ้างได้เลยนะครับผม สมมติว่าเขารับเหมาช่วงต่อใช่ไหมเหมาช่วงต่อ เหมา ทำเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจ้าง ที่จะเอาแรงงาน ประเทศเดียวกันมาช่วยได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดว่ามา ทำดี ทำงานตามปกติไม่สร้างความเดือดร้อนก็ไม่มีปัญหานะครับผม แต่ว่าที่สมุทรสาครเนี่ยถ้าตั้งเป็นกลุ่มเป็นก๊วนแล้วเนี่ย สุดยอดครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับผมคิดว่าเนี่ยกฎหมายของเราเนี่ย มันน่าจะ สำหรับคนต่างด้าวน่าจะอีกกฎหนึ่งครับ น่าจะอีกกฎหมายหนึ่งนะครับก็คือ รับ ก็คือ ถ้าทำผิดเนี่ยก็จะโดนถูกดำเนินคดีรับโทษ2เท่าของคนไทยนะครับ เขาจะได้ไม่กล้านะครับจะได้หลาบจำนะครับแล้วก็ เอาเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่ากำหนดอายุเท่าไหร่นะครับ น่าจะ18นะครับผมว่า18นี่น่าจะเป็นวัยรุ่น มากกว่านะครับวัยรุ่น เนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะสักเท่าไหร่ครับผมว่าน่าจะเอาสัก21นะครับผม21เกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นบ้านเราถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยนะครับเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนู้นนะให้เขาไปเป็นทหารก่อนนะครับผมไปเกณฑ์ทหารที่ มิงออนไลน์ก่อนนะครับผม ถ้าปลดทหารแล้วค่อยมานะครับผมอันนี้ไม่ว่าเด็กวัยรุ่น ให้เข้ามาแบบ ผิดกฎหมายก็มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนไทยนะครับ ที่เข้ามา รับลอบเข้าเมืองลอบเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายได้เนี่ยเขาไม่ได้มาเองนะครับเขามาเองไม่ได้ครับมีคนไทยนะครับขอร้องพี่ๆน้องๆคนไทยอย่าหาทำเลยนะครับผม มันเป็นเหมือนแบบว่าชักศึกเข้าบ้านนะครับผม ไม่สมควรเลย ที่สมุทรสาครนี่ มีข่าว ต่างด้าวพม่านะครับผมมาทำร้ายร่างกายทำร้ายทะเลาะวิวาท มาทำร้ายคนไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ผมว่ากฎหมายนะครับผมกฎหมายจะต้องชัดเจนแล้วก็ผู้บังคับใช้กฎหมายก็จะต้องเคร่งครัดด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับพี่น้องคนไทยเราต้องเป็นหูเป็นตาแจ้งนะครับ มีพี่น้องคนไทยที่อยู่แถวสมุทรสาครน่ะเจ้าของถิ่นแท้ๆเจ้าของบ้านแถวนั้นนะครับเขาไม่กล้าไม่อยากจะอยู่แล้วนะครับผม วอนรัฐบาลนะครับช่วยกันจัดการหน่อยนะครับผมเอาให้มันเด็ดขาดหน่อยนะครับ เหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยมีนอกมีในนะครับเก็บกินนะครับผมทำไมถึงไม่เด็ดขาดก็ไม่รู้นะครับ ดูจากภาพข่าวแล้วนะครับผม ผมอยากจะให้พี่น้อง คนไทยเรานะครับช่วยกันถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดี ไม่ดีอะไรเนี่ยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าถ่ายคนถ่ายคลิปไว้แล้วยื่นให้นักข่าวครับผม มีการค้ายาบ้า ด้วยนะครับ ชาวต่างด้าวพม่าที่อยู่สมุทรสาครนะครับเพราะว่าเขาพอตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเพราะว่ากฎหมายไทย ไม่เด็ดขาดนะครับผมคิดว่าน่า จะตั้งกฎหมายสำหรับคนต่างด้าวอีกต่างหากนะครับผมเอา2เด้ง2เท่าไปเลยนะครับจะได้เข็ดหลาบเข็ด จะได้เข็ด จะได้จำนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราไปอยู่ไหนเนี่ยเราไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของประเทศเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันจนจบนะครับผมว่าสถานการณ์เหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับผม ดูสภาพเอานะครับว่า บ้านเราเนี่ยเราอยู่แบบสงบ มานานนะครับผมแต่ว่าพี่น้อง ที่อยู่แถวใกล้กับ ชาวต่างด้าวที่มาทำงานเนี่ย ไม่สงบนะครับผมนะมีความเห็นใจนะครับพี่น้องคนไทยมีความคิดเห็นอย่างไรก็ มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมข่าวกันจนจบนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณข่าวจากช่องอมรินทร์ทีวีทุกโต๊ะข่าวด้วยนะครับคุณภาพข่าวจากท็อปนิวด้วยนะครับผม
ว่าพอมีเวทีหมอลำเสร็จปุ๊บคนไทยก็ไปดูหมอลำถูกไหมฮะแรงงานก็ไปดูหมอลำรวมตัวกันแต่เผอิญในซอยนี้มีแรงงานพม่าปิดซอยอยู่
ค่ะ ค่ะ
จะเลี้ยงฉลองวันเกิด
อ๋อ
หลังจากนั้นพอคนไทยเดินผ่านแล้วบอกเฮ้ยนี่มันเป็นซอยของพม่าคนไทยมาเดินผ่านได้ยังไง
เขาก็แค่เดินผ่านไหม
แล้วก็เลยลุมกระทืบแบบตามจากภาพจากกล้องวงจรปิดฮะแล้วก็มีอาวุธมีดมาแทงด้วย
อ้าว
ลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูหน่อย
ไปฟันอะไร เดี๋ยวดูมีดเลย โอ้ย มีดยาว
ฟันเลยเหรอ
ฟันนี่เนี่ยมีไอ้นี่มาเสียบ
มากอะ
แต่ละคนขายยาทั้งนั้น คนชาวบ้านคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ของคลองครุรู้ดีแต่ตำรวจรู้ไหมไม่รู้ไม่เกรงกลัวคนไทยอะไรเลยโดยในวันงานเนี่ยส่วนมากมีแต่คนพม่า แล้วก็น่าจะมีเพียงของกลุ่มคนเจ็บซึ่งเป็นคนไทย 2-3 คน
อืม
ไปดูหมอลำอยากจะมักม่วนแต่เดินผ่านผิดซอย
อ้าว
ไปเจอแก๊งพม่าลุมกระทืบซะ เพราะไม่มีคนหนึ่งหัวทองทองเห็นไหม
อาๆเห็นแล้ว
นี่เขาบอกเนี่ยใช่เลย
ขาใหญ่
แก๊งเนี่ยแหละแล้วมันอยู่เป็นแก๊งอมรินทร์ไปดูหน่อยเถอะคนแถวนี้ก็ลำบากใจจะพูดเหมือนกันเพราะพม่าอยู่กันเต็มซอย
ค่ะ อืมพอหลังจากนั้นค่ะทางด้านของนักข่าวเราพยายามจะประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายังไงช่วยมาดูหน่อยโดยเฉพาะการตามหาวัยรุ่นกลุ่มก่อเหตุที่ทำร้ายหนุ่มไทยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาลงพื้นที่นะแล้วไปตรวจค้นจับได้ด้วยคือพอประสานปุ๊บจับได้ด้วยเหรอพี่นี่เดี๋ยวมีคลิปตอนช่วงที่มีการเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาส่งเขาเข้าไปแล้วก็จับกุมตัวคนก่อเหตุได้
นะคะ เป็นพม่า นักเลงพม่านะคะ ที่โดนคุมตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ เฮ้ยรถค่ะ พี่โก้ขับรถได้ไหมพี่โก้ขับรถหนูกระบะคันนู้น
รายได้ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ให้ไลฟ์วิดีโอค่ะ เขตสมุทรสาครนะคะ นักเลงกลางนะคะ ที่รุมทำร้ายคนไทย
เฮ้ยมาดูรถ
ค่ะ อันนี้รถนะคะ รถผู้ต้องหา พม่านะคะ
มีว่ามียาป่ะ
ไม่มีครับ ก็ไปเจอหนึ่งคนจริงๆที่อยู่ในแก๊งกระทืบ
อืม
ปรากฏว่าคนรถบอกมียาบ้าไหมไม่มีพี่
ใช่
แต่พอดูในตัว
มี
เจอยาบ้าฮะ
อืม
นำตัวส่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ยจับไปแล้ว แต่สุดท้ายคุณผู้ชมทราบอะไรไหมฮะเขาไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
อืม
วันนี้เองเห็นมีการบอกเหมือนกันว่า พอตำรวจเนี่ยไปจับปรากฏว่าไม่ได้จับแค่คนเดียว เพราะมีบอกว่าตัวใหญ่ยังมีอยู่
ค่ะ อืม
ที่เป็นหัวหน้าแก๊ง วันนี้ก็เลยเดินทางไปที่โรงพักฮะสภ.เมืองสมุทรสาคร แล้วเป็นหัวหน้าแก๊งเขาบอกเฮ้ยใช่โอ
อืม
ก็ในรูปอะใช่ผม รูปผมจริง แต่ผมไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งนะ แล้วผมไม่ได้เสพยาเสพติดด้วย
คนที่
แล้วเป็นหัวหน้าแก๊งเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
มั่วสุมกันตลอด 2-3 คน มีทั้งน้ำท่อม
อืม
มีทั้งยาเสพติด คนแถวเนี้ยเขาหวาดผวาหมดแหละ ลองฟังเสียงพี่เพนค่ะ
พี่อยู่นี่พี่ก็ว่ามันคือมันสร้างความรำคาญไงมันเสียงดัง
เหรอ
เบิ้ลรถอะไรกันอย่างเงี้ยแต่งรถเบิ้ลรถกันเสียงดัง
อืม อืม พวกแก๊งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เคยเห็นหลายๆคนใช่ไหมวนเวียน
พี่ เห็นแต่ไอ้คนที่ไอ้ตัวหนุ่มๆอะ แต่พวกนั้นพี่ก็ไม่
ทั้ง
เออกินเนาะ
ตั้งแก๊งเป็นกลางไปหมดเลยเป็นอันธพาลหมดเลยปิดซอยคนไทยเดินผ่านก็รุมกระทืบ ทั้งหมดทั้งมวลฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยก็แล้วกันนะฮะว่าอย่าให้เกิดแบบนี้เลยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง
เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆว่า เดือดร้อนกันขนาดไหนนะครับ ที่ต่างด้าวชาวพม่านะครับที่สร้างความเดือดร้อนกันอยู่ที่ สมุทรสาครนะครับผม อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะครับ6คนนะครับผมปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมี6คนนะครับผมวัยรุ่นนะครับผม6คน ก็ใช้มีดเหมือนกันนะครับผมสถานที่เดียวกันด้วยนะครับตำรวจก็จับนะครับผมจับมานะครับผม รู้สึกว่าจะเป็น ลักลอบเข้าเมืองด้วยนะครับมาแบบผิดกฎหมายด้วยนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยนะครับผมยังไงก็ เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับผมเป็นหูเป็นตานะครับและยังไงกับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเต้อาชีวะมากเลยนะครับผมก็บวกหนึ่งด้วยนะครับ ร่วมด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาไปนะครับผมไม่มีเวลาไป ร่วมทำกิจกรรมนะครับผม ได้แต่เป็นกำลังใจ อยู่ข้างหลังนะครับผมอยู่เบื้องหลังนะครับผมโอเคนะครับท่านพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนที่ มีความคิดเห็นอย่างไรก็มาแชร์มาคุย มา ลง รายละเอียด มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับผมเราต้องประเทศชาติของเราเราต้องดูแลรักษานะครับผม ด้วย กันนะครับผม จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองดูแลอย่างเดียวนะ เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สุรกายก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับผม